กิจชุมชนนี่จะเป็นร้อยไร่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั้งภูล่ะ
ทั้งหมู่บ้านอยู่ ที่เป็นชาวบ้านที่โอ้โหอาจารย์เป็นน่าจะถึงพันไร่อะถึงอะ
เป็นพันไร่แต่ว่ามาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนที่แค่ร้อยไร่แต่ว่ามันมีช่องว่างอยู่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเขา ใช่ครับอาจารย์ แต่ช่องว่างคือมันมีกลุ่มอื่นพ่อค้าคนกลางอะไรคือเขาทางเหนือมารับซื้อเองเลย
หมายถึงถ้าเป็นจังหวัดไหน
อยู่เชียงรายเชียงใหม่
แล้วเข้าไปทำอะไร
เอาไปแปรรูปเหมือนกันครับ ไปอบ
ไปอบก็ทำแบบเราเนี่ยแต่ว่าขึ้นอยู่จะเห็นบอกว่าแมคคาเดเมียมีขายได้แต่แต่ก็มีขายเยอะนะแต่รูปลักษณะเป็นกะลาเนี่ยนะ
ใช่ครับอบ เยอะครับอาจารย์ ครับ ปีนี้เป็นตลาดถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะ
ใช่ครับ
แสดงว่ามันเริ่มมันเริ่มมีการกระจาย
ใช่ครับ
เริ่มกระจายทำวิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ บางทีก็เป็นบริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะของภูเรือใหญ่ๆจริงก็
แต่ว่าแต่ถ้าเป็นบริษัทมี
มีครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนก็
เชียงรายมีไหม
มีเหมือนกันนะครับอาจารย์ต้องมีอ่ะ
ก็มีต้องมีแต่ของเราก็คือ
ใช่ครับ
ของของภูเรือแต่ของเราใหญ่กว่าไหม
ครับ อืมผมว่าไม่ไม่แน่ใจของเราเนี่ยเป็นวิสาหกิจขนาดย่อมเลยล่ะอาจารย์คือเป็นลูกกลุ่มแค่
เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ได้ไหม
น่าได้ครับได้ได้อาจารย์
อืม
เพราะมันเป็นกลุ่มเล็กๆเอง
อืมอืมอืมก็ถือว่าจุดเริ่มต้น
ก็ ใช่ครับผม
แต่มันอาจจะใหญ่ในอนาคตได้
ใช่ครับ เพราะของเราเนาะอาจารย์ของผมเนาะของวิสาหกลุ่มผมก็แปรรูปอยู่ที่ประมาณสามตันต่อปีที่ผมรับซื้อเข้ามา
อ๋อ อืม
ประมาณนี้เองครับใช่ครับไม่เยอะยังไม่เยอะ
สามตันต่อปี โอ้ได้
เพราะมีพี่อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์ถามเนาะ
ที่แบบว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนเขาเขาใช้ชื่ออะไร
ใช่ครับ ของอีกพี่คนหนึ่งคือเป็นไร่ภูหมก
ไร่ภูหมอกไกลจากนี่ไหม
ไกลครับอาจารย์ขึ้นก็ประมาณ สิบยี่สิบกิโลได้
เป็นวิสาหกิจชุมชนอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นแบรนด์ไร่ภูหมอกไปเลย
โอเค อืมอืมอืมไร่ภูหมอกไปเลยของเราก็เป็นหมีหลับ
ใช่ครับคือไปไหนก็
ก็คนละแล้วแล้วทำผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันไหมเดี๋ยวว่าใส่ซองบรรจุแบบเดียวกันไหม
ใส่ซองแบบเดียวกันครับ
ก็แสดงว่าเขาเป็นคู่แข่ง
ซอง เป็นคู่ค้าอย่าเรียกว่าคู่แข่งดีกว่าอาจารย์ <laughs> ใช่ครับ
คู่ค้าใช่ป่ะอ๋อ
เป็นคู่ค้า
อ๋อแต่ว่าเราเข้าเป็นจุดหนึ่ง ที่มันจะแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำเรื่องส่งเสริมนะเขาเขาก็เหมือนกับทำของเขา
ครับ ของพี่เขาก็มีผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียวกะลาอย่างเดียว
ของเรามากกว่า
ใช่ครับของเราเริ่ม
มีฐานมี
ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่าของฝาก
ครับ